เรามีนายกรักษาการหลังจากนั้น3วัน ก็ประกาศเข้าครม.ว่านายกเปลี่ยนไปเป็น รองนายกหมายเลข1ชื่อภูมิธรรม นะคะ พวกเราเนี่ยในฐานะซึ่งเคยเป็นคนเดือนตุลาก็เรียกกันว่าพี่อ้วนนะคะ ปรากฏว่าพี่อ้วนก็ไปเป็นเปลี่ยนตำแหน่งจาก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาเป็นรัฐมนตรี มหาดไทยหลังจากที่ภูมิใจไทยออกไปเป็นฝ่ายค้าน มีคำสั่ง วันไปรายงานตัวให้ข้าราชการทุกคน ใส่เสื้อแดง ดิฉันเป็นอดีตข้าราชการสำนักนายกรัฐมนตรี และก็ต้องเชื่อมต่อกับ ข้าราชการทุกกระทรวงเราไม่เคยปรากฏ การที่ทำไมต้องสั่งให้ข้าราชการใส่เสื้อสีแดง คำสั่งที่ปรากฏก็คือใส่ชุดข้าราชการ หรือเต็มยศครึ่งยศ หรือใส่เสื้อสีเหลือง แต่วันนี้ว่าที่ ถวายสัตย์แล้วนะคะ รัฐมนตรีว่าการมหาดไทยคนใหม่ต้องการให้ข้าราชการมหาดไทยใส่เสื้อสีแดง เพื่ออะไร เพื่อสำแดงว่าพรรคเพื่อไทยของท่านวันนี้คุมมหาดไทยแล้วสีของพรรคนี้คือสีแดงเราพูดพาดพิงไปถึงรัฐมนตรีวัฒนธรรมคนใหม่ ตั้งแต่วันถวายสัตย์ปฏิญาณเลยนะคะท่านได้เห็น ด้วยความที่เธอไม่รู้การอันควร ภาษาที่ เขาแซวกันคือไม่รู้สี่ไม่รู้แปด รัฐมนตรีทั้งหมด10 กว่าคน เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้พระบรมราโชวาทแล้วก็จะเป็นกราบ ทุกคนกราบยกเว้นเธอโผล่หัวโดเดอยู่คนเดียวเพราะเธอกราบครั้งเดียวเธอกราบปุ๊บแล้วเธอลุกเลยนะคะดิฉันตกใจเพราะว่าดูการถ่ายทอด นะคะ สมเด็จพระราชินีก็ตกพระทัยสังเกตเห็นไหมคะท่านหันมาตกใจเอ้า นายกแพทองธารหัวโดเดอยู่คนเดียว เห็นไหมคะเธอไม่รู้การอันควรไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรไม่ควร รัฐมนตรีใหม่ๆทั้งคนเขาจะดูซ้ายดูขวา ว่า เมื่อถึงเวลากราบต้องส่งเสด็จ เธอไม่รู้อะไรโผล่แล้วผลสุดท้ายก็ต้องกราบตามเขาใหม่เนื่องจากว่าจะเป็นสัตว์ประหลาดงงแงะอยู่คนเดียวได้ยังไงเขาใช้คำเพื่อนๆทางเหนือบอกว่ามันง่าว